มะยมอาบน้ำแล้วครับ ผมเด็กชายมะยมครับ มะยมอาบน้ำแล้วครับผม แม่เกาให้ มะยมพุงใหญ่ เออ นะ มะยมอาบน้ำแล้วไหนแม่ดูซิขนสะอาดแล้ว ดูโจยใหญ่ด้วยไข่ใหญ่ด้วย อืม พอใจนอนก่อนนอนแม่เช็ดขนให้นะ แม่เช็ดขนให้ อืม แห้งยังอืม แห้งยังหนาวเหรออืม ไม่ยอมหนาวเหรอลูกอืม ไอโชว์พุงนะเต้นยังมีเต้นยัง ดึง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  เด็กชายมะยมครับ มะยมอาบน้ำแล้ว ตัดเล็บแล้วด้วย ใช่ไหม มะยมหน้ามึนสวัสดีอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ